จับตามหาลัยดังย่าน อี อี ซี ให้ดีนะครับ เพราะว่าหลังจากปิดตัวลงแล้วเนี่ยทำการตั้งโต๊ะประมูลครับ พื้นที่เนี่ยสูงถึง สี่ร้อย กว่าไร่เลยนะครับ แล้วก็มูลค่ากว่าพันล้านบาท ใครจะได้ไปและได้ไปแล้วจะเอาไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผมคีมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของมหาลัยดังอันหนึ่งที่ อี อี ซี นะครับ เพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ทำการปิดตัวลงแล้วก็ตั้งโต๊ะประมูลขายครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากขอพูดถึงเทรนด์เรื่องของมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าในบางพื้นที่ในบางประเทศที่มีประชากรเกิดน้อยเนี่ยนะครับ นักลงนักเรียนเนี่ยมันก็น้อยไปด้วยทำให้มหาลัยเอกชนนะครับมหาลัยดังๆเลยนะฮะก็ต้องเรียกว่าดิ้นรนอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ รวมถึงนะครับไม่ใช่แค่เรื่องประชากรอย่างเดียวนะ เรื่องของเทรนด์โลกก็เช่นเดียวกันครับ การเรียนออนไลน์ทำได้ง่ายมากขึ้นแล้วนะครับ รวมถึงผู้คนก็เริ่มตั้งคำถามกับใบปริญญามากขึ้นด้วยนะฮะ ไม่ทั้งมีงานวิจัยหลายอันก็ออกมาบอกด้วยครับว่าต่อไปมหาลัยทั่วโลกเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่พิพิธภัณฑ์ก็ได้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าในไทยเองก็ตามเนี่ยนะครับก็มีมหาลัยดังๆหลายแห่งนะก็ปิดตัวลงเช่นเดียวกันครับแต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงมอเอเชียนะครับที่ตั้งตรงแถบ อี อี ซี บ้านเราตรงภาคตะวันออกครับ มีที่ดินครอบครองกว่า สี่ร้อย ไร่เลยนะครับ แต่เดิมเนี่ยครับมีชื่อว่ามหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งเอเชียเลยนะครับ ซึ่งผู้ก่อตั้งเนี่ยครับเป็นอดีตนักเรียนเก่าจากอังกฤษเลยทีเดียวนะฮะ สร้างขึ้นในปี สองห้าสามหก ครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ตอนนั้นเนี่ยครับต้องการจะสร้างมหาวิทยาลัยนะครับที่มีคุณภาพการสอนเทียบเท่ากับในอังกฤษนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำที่สำคัญนะครับหากเรียนจบแล้วเนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งนะฮะแบบเหมือนเรียนจากต่างประเทศเลยครับ เริ่มต้นเปิดสอนในปี สองห้าสี่หนึ่ง นะครับมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็กินเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับมีทั้งบริหารธุรกิจนะครับมีทั้งวิทยาศาสตร์และก็ศิลปศาสตร์ครับแล้วก็ทุกหลักสูตรเนี่ยสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ อีกทั้งตัวอาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอีกด้วยนะครับ ต้องมีวุฒินะครับปริญญาเอกนะหรือว่าเทียบเท่าครับจากทางอังกฤษนะครับแคนาดาหรือว่าเยอรมนีออสเตรเลียนิวซีแลนด์และก็อเมริกาเป็นต้นครับ พอฟังดูแล้วเนี่ยต้องเรียกว่าคุณภาพคับแก้วเลยก็ได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ปังปุริเย่เท่าที่ควรนะครับแต่มาในปี สองห้าห้าแปด เนี่ยทางทุนลดาวัลย์นะครับก็เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะแล้วก็เป็นการเพิ่มทุนฟื้นฟูกว่า สี่ร้อย ล้านบาทครับแต่การเพิ่มทุนดังกล่าวนะครับก็ไม่ได้ทำให้มหาวิทยาลัยเอเชียเนี่ยนะครับสามารถที่จะรอดพ้นไปได้นะครับหากดูเรื่องของ ค่าหน่วยกิตเนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดาเลยนะครับค่าเรียนเนี่ยอยู่ราวๆ สองแสน บาทต่อปีนะครับแล้วก็ค่าที่พักเนี่ยนะครับอยู่ราวๆ หนึ่งแสน บาทต่อปีครับตีกลมๆนะฮะ สามแสน บาทต่อปีการศึกษาครับกล่าวคือถ้าคุณเรียนสี่ปีเนี่ยนะครับต้องใช้เงินหนึ่งล้านสองแสนบาทเลยครับหากถามผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าราคา สามแสน เนี่ยก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าแบบจบแบบนี้ปุ๊บหลักสูตรภาษาอังกฤษหมดเลยซึ่งถ้าพูดถึงมหาลัยเอกชนเนี่ยมันก็จะเป็นเรทนี้ที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์นะครับแถมที่นี่เนี่ยมีที่พงที่พักให้ด้วยนะฮะผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากความที่มันอยู่ห่างไกลนะครับมันอยู่ตรงภาคตะวันออกนะฮะจะไม่พัทยาก็ไม่ใช่นะครับจากชลบุรีก็ไม่เป๊ะนะครับคือมันออกมาในโซนอุตสาหกรรมนิคมพวกนั้นนะครับดังนั้นด้วยความที่แบบว่าค่าเทอมแพงด้วยนะครับแล้วก็อยู่ค่อนข้างห่างไกลตรงนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าที่ควรแล้วกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าการที่อยู่แถบ อี อี ซี ตรงนี้เนี่ยมันก็มีอุตสาหกรรมนะโรงงานอะไรค่อนข้างเยอะนะครับก็จริงๆในมุมของการเสิร์ฟตลาดแรงงานนะอุตสาหกรรมมันก็ค่อนข้างดีครับฝึกงานใกล้ๆบริเวณนิคมพวกนี้ได้เลยครับแต่จะว่าไกลมันก็ไกลจริงๆนะครับตรงนี้คือพัทยานะครับทางซ้ายมือตรงนี้นะฮะเส้นนี้คือถนนสุขุมวิทนะครับส่วนตัวผมก็มองว่าไอ้เส้นพัทยามาบตาพุดตรงนี้มันก็ไกลแล้วนะแต่เส้นนี้เนี่ยนะครับมันไกลเข้าไปใหญ่เลยนะครับก็ตามสไตล์ของมหาวิทยาลัยที่ออกไปนอกตัวเมืองนะครับเช่นอยู่ตามต่างจังหวัดอยู่ออกไปขอบนอกเลยเช่นทางเกษตรศาสตร์กำแพงแสนอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีที่ดินค่อนข้างเยอะมากๆครับและหลายครั้งเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการที่ดินของตัวเองเนี่ยจนร่ำรวยได้รับรายได้ที่อาจจะไม่ได้น้อยหน้าค่าเรียนค่าเรียนของนักเรียนเลยก็ได้นะครับเช่นทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างนี้นะครับโอ้โหพื้นที่จุฬาเนี่ยแพงมากๆนะครับแล้วก็ปล่อยเช่าเอกชนเอกชนเนี่ยได้เงินมามหาศาลครับก็เรียกว่าเป็นมหาลัยที่รวยสุดในประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่รวยจากค่าเรียนค่าสอนนะครับรวยจากค่าที่ดินที่ขึ้นมาครับเพราะด้วยธรรมชาติของธุรกิจการศึกษาแล้วนะครับจะมีนักเรียนค่อนข้างเยอะพอมีนักเรียนมาธุรกิจเกี่ยวกับพวกที่พักอาศัยหอพักมันก็ตามมานะครับพอมันตามมาปุ๊บเนี่ยนะครับเรื่องของหน้าร้าน retail ค้าคงค้าขายมันก็ตามมาเป็นกระบวนการพอมันเกิด traffic นะครับเกิดเศรษฐกิจการซื้อมาขายไปเกิดขึ้นในบริเวณเนี่ยราคาอสังหามันก็ค่อยๆเติบโตไปด้วยนะครับดังนั้นถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยเอเชียนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับจะปิดตัวลงแต่ว่าที่ดินเนี่ยนะครับมีมูลค่ามากมายนะสี่ร้อยกว่าไร่นี่นะครับจากประเมินของทางแอเรียนะครับของดรโสพลพรโชคชัยเนี่ยก็บอกว่าให้ราคาประเมินเนี่ยสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแบ่งเป็นค่าที่ดินนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านครับแล้วก็ค่าอาคารนะครับก็คืออาคารมหาลัยเนี่ยนะครับสามร้อยล้านบาทครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ทำเลคร่าวๆกันก่อนนะครับถ้าเราซูมเอาออกมานะครับตรงแถบชลบุรีเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมเยอะนะครับชลบุรีก็ได้แก่พวกอมตะนครครับลงมาตรงนี้เนี่ยตรงแถบชลบุรีระยองเลยคือ Eastern Seaboard ครับลงมาอีกข้างล่างนี้ก็คือตัวอุตสาหกรรมมาบตาพุดครับระยองเนี่ยก็มีนิคมปลวกแดงนะครับก็เรียกว่ารายล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมเต็มไปหมดเลยนะถ้าคุณดูจากแผนที่สีขาวๆเนี่ยนี่คือนิคมหมดครับอีกทั้งนะครับที่ดินตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ในแนวเวนคืนของกรมทางหลวงด้วยนะครับเพื่อจะก่อสร้างถนนขนาดกว้างถึง สี่สิบ เมตรครับก็เรียกว่าเส้นตรงนี้เนี่ยจะผ่ากลางที่ดินของทางมอเอเชียนเลยนะครับทำให้จะเปิดพื้นที่ที่ดินเนี่ยใหม่ๆในโซนนี้เยอะครับดังนั้นในฝั่งของทางดรโสพลเนี่ยท่านก็มองว่าตรงนี้เนี่ยศักยภาพค่อนข้างดีครับราคาจะสูงขึ้นในอนาคตนะครับเพราะว่ามีครบนะฮะทั้งเรื่องของผังเมืองนะครับที่เป็นสีส้มนะครับแล้วก็อยู่ในโซน อี อี ซี อีกด้วยนะครับสามารถทันจัดสรร ทำที่อยู่อาศัยหรือว่าเชิงพาณิชยกรรมได้เลยครับในมุมของดร.โสภณยังบอกอีกนะครับว่าในโซนโซนนี้เนี่ยไม่เหมาะกับเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าเหมาะกับเป็นที่อยู่อาศัยอะไรเนี่ยมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าถ้าใครได้ที่ดินตรงมอเอเชียนตรงนี้ไปเนี่ยนะครับจะได้ทำพวกที่พักอาศัยเป็นเหมือนเมืองใหม่เลยก็ได้นะครับอาจจะเป็น mixed-use ใหม่ในชลบุรีเลยก็ได้อันนี้ก็คือเป็นความเป็นไปได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็มองนะฮะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยถ้าราคานี้เนี่ยครับเหมือนจะว่าแพงไปครับเราเข้าใจก่อนนะครับว่านิคมอุตสาหกรรมนะครับเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมเนาะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับเช่นทางบีกิมเองเนี่ยนะฮะก็มาเช่าที่ดินนะครับร้อยไร่นะครับโดยโครงการผลิตไฟฟ้าและก็น้ำเย็นใน อี อี ซี ครับแต่ถ้าพูดถึงศักยภาพนะครับพื้นที่ที่เป็นนิคมเนี่ยก็จะราคาไม่ได้แพงมากอยู่แล้วนะครับเพราะใช้พื้นที่เยอะแล้วก็เน้นเป็นเครื่องจักรนะฮะแต่ในพื้นที่ที่เป็นเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าเป็นเชิงที่พักอาศัยเนี่ยมันก็จะราคาที่ค่อนข้างสูงกว่านั่นเองก็เข้าใจนะครับว่าที่ดินเนี่ยมันต้องเลือกเลือกผู้คนที่จะมาซื้อด้วยนะครับถ้าวันนี้มันแพงไปเนี่ยคนที่ทำนิคมอาจจะไม่ไหวอาจจะส่ายหัวก็ได้แต่ว่าคนที่จะมาทำเมืองตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นว่าตรงนี้เป็นการทำที่พักอาศัยหรือเชิงพาณิชย์เนี่ยอาจจะเหมาะสมก็ได้นะครับเพราะว่าราคากำไรมันต่างกันนะครับแต่ถ้ามองที่ตรงนี้จริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับระหว่างโซนที่เป็นเมืองใหญ่ๆเช่นพัทยานะครับแล้วก็โซนนิคมแถวนี้ครับมันอยู่ระหว่างนิคมกับโซนเมืองนะครับก็จะเป็นโซนพักอาศัยก็อาจจะดูไกลเหมือนกันนะแต่เป็นนิคมอาจจะราคาสูงเกินไปเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างเข้าไปใกล้เมืองพอสมควรนะครับทางดร.โสภณท่านก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมีศักยภาพค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอยู่ในแนวรถไฟฟ้าความเร็วสูงด้วยนะครับกรุงเทพระยองด้วยนะซึ่งเป็นโครงการที่เชื่อมต่อนะครับสามท่าอากาศยานในกรุงเทพด้วยนะครับก็คือเป็นรถไฟที่เชื่อมสามสนามบินนั่นแหละครับแต่นั้นถ้าใครอยู่แถวนี้เนี่ยก็คือจะเดินทางรถไฟเนี่ยไปสนามบินอะไรก็ค่อนข้างคล่องตัวนะครับดังนั้นเนี่ยการสร้างชุมชนอะไรเป็นเรื่องที่ง่ายการสร้างเมืองก็ดูดีกว่านะครับแล้วก็พาณิชยกรรมก็ทำได้ด้วยครับก็เข้าใจได้นะครับว่าในฝั่งของนิคมอาจจะมองว่าเอออาจจะสูงไปนะครับแต่ว่าในฝั่งของผู้ขายเนี่ยดร.โสภณก็บอกว่าโอ้ยคุ้มนะฮะทำเลดีนะครับใกล้นู่นนี่นั่นเป็นชุมชนพื้นที่สีส้มโอกาสการเติบโตเนี่ยอีกสูงก็ต้องรอดูว่าจะจบกึ่งกลางที่ตรงไหนนะครับต้องบอกว่าเคสการสร้างเมืองแถบ อี อี ซี เนี่ยก็มีให้เห็นเหมือนกันเช่นทางปตทนะครับทำสิ่งที่เรียกว่าวังจันทร์วัลเล่นะครับเมืองที่ถูกยกย่องว่าจะเป็นซิลิคอนวัลเล่เมืองไทยเลยครับอันนี้เนี่ยพื้นที่หนึ่งร้อยไร่นะครับติดถนนบ้านบึงแล้วก็แกลงนะครับแล้วก็เป็นการปล่อยเช่ายาวถึงสามสิบปีครับโครงการนี้เป็น Mixed Use นะครับแล้วก็มีการดึงนะครับโรงเรียนนานาชาติเช่นบริสติชปัญญาดีสมุยนะครับมาลงทุนนะครับแล้วก็มีพวกศูนย์ประชุมแล้วก็โรงแรมอพาร์ตเมนต์ในโซนนี้อีกด้วยครับและโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ใกล้นะครับตัว High Speed Train ของทางภาครัฐครับอีกทั้งยังมีเรื่องของตัวทางหลวงนะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์เวย์หกสายด้วยนะฮะรองรับ อี อี ซี ครับสรุปโดยรวมเนี่ยมันก็มีเคสนะครับที่แบบว่าเป็นพื้นที่ดินขนาดใหญ่อยู่ในแนวรถไฟเชื่อมสามสนามบิน อี อี ซี นะครับพัฒนาเมืองขึ้นมาเป็น mixed-use นะครับรวมถึงมีบิ๊กทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนด้วยนะปตทเองก็เป็นหนึ่งใน case study ที่น่าสนใจด้วยนะครับหมายความว่าหากทำเป็นนิคมอาจจะแพงไปแต่ถ้าเป็นเมืองล่ะถามว่าใครจะมาลงนะครับต้องดูตอนต่อไปครับแล้วเพื่อนเขียนไว้กันบ้างนะครับสี่ร้อยไร่กับพันล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะ กดติดตามตรงนี้ถึง หนึ่ง ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามที่มีเครดิตนะครับอยากจะเริ่มลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงโดยใช้ระบบการเงินนะครับเป็นสัมมนาสดสองวันนะเป็นสัมมนาที่ดีที่สุดของผมแล้วนะครับถ้าสนใจ add ไลน์มาที่ข้างล่างนี้ได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายที่เรื่องกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ